For years, the advertising
หลายปีที่ ผ่านมาครับ วงการโฆษณาพยายามมองหาวิธีที่จะช่วยให้เจ้าของแบรนด์สินค้าวัดได้ว่า ใครบ้างครับที่มองสื่อโฆษณาที่ผลิตออกมา แล้วใครบ้างที่ไม่สนใจเลยครับ เพราะต้องเสียเงินไปจำนวนมากมายกับการผลิตโฆษณาชิ้นหนึ่งๆครับ นี่เมื่อเราอยู่ในยุคดิจิตอลแน่นอนครับว่าวิธีที่จะเช็คเรตติ้งของโฆษณา มีแนวโน้มที่ง่าย และแม่นยำมากยิ่งขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเมื่อก่อนครับ บริษัท Amscreen ซึ่งเป็นบริษัทโฆษณาดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ที่เน้นการโฆษณาในห้างค้าปลีก ร้านสะดวกซื้อ หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำมันครับ และด้วยเครือข่ายที่มากกว่า หกพัน แห่งทั่วยุโรป Amscreen ได้ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีตรวจจับใบหน้ามาใช้กับป้ายโฆษณา ที่ดูผิวเผินเหมือนกับจะเป็นเพียงแค่ป้ายดิจิตอลธรรมดาธรรมดาเท่านั้นครับ คุณไซมอนชูก้า ซี อี โอ ของ Amscreen บอกว่า วิธีที่จะโฆษณาให้ได้ผล คงต้องขึ้นอยู่กับจำนวนของผู้ที่มีโอกาสได้เห็นสื่อโฆษณานั้นๆ สิ่งที่เราพยายามจะทำก็คือ เราจะทำโฆษณาแบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาทีครับ แต่ Amscreen ไม่ได้เป็นพระเอกเจ้าเดียวครับ Amscreen ได้ประกาศความร่วมมือกับ Quividi ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีการตรวจจับใบหน้าครับ การโฆษณาแบบใหม่นี้ทำงานยังไงล่ะครับ ที่ป้ายโฆษณาก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ภายใต้ข้างหลังครับ ซึ่งฝังซอฟต์แวร์ ซึ่งจะสามารถระบุได้ว่าลูกค้าที่มองจอโฆษณาตอนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย และสามารถบอกเพิ่มได้ว่าลูกค้าท่านนี้อายุประมาณเท่าไหร่ ซึ่งการประมวลผลครั้งนี้จะถูกส่งไปยังศูนย์ควบคุมกลาง ซึ่งจะถูกเชื่อมไปยังระบบที่ถูกออกแบบไว้ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั่วโลกอีกทีครับ และก็จะถูกนำไปวิเคราะห์ต่อเพิ่มเติมด้วย
Location at a certain
คุณไซมอนบอกว่า
or across an
จุดแข็งของเราคือ
whole duration.
การนำเสนอลูกค้าได้ว่า นี่คือข้อมูลเรียลไทม์แบบสดๆ จากพื้นที่ที่มีโฆษณาจริงๆ ทำให้ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่า โฆษณาที่นำเสนออยู่นั้นเหมาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นหรือไม่ และเวลาไหนที่ควรใช้โฆษณาชุดไหน เพื่อให้เหมาะกับกลุ่มอายุและกลุ่มลูกค้าณเวลานั้นครับ เช่น ผู้ที่มาใช้บริการเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมัน ก็คงจะเห็นโฆษณาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจับจ่ายใช้สอยชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายที่เจ้าของสินค้าตั้งใจอยากโฆษณาก็ได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีนี้เราจะบอกได้ชัดเลยว่า กลุ่มเป้าหมายของเราที่แท้จริงนั้นเป็นใคร แล้วเจ้าของสินค้าก็สามารถปรับป้ายโฆษณาให้เข้ากับลูกค้ากลุ่มนั้นๆได้อย่างรวดเร็วครับ คุณแซมมอนบอกว่า นี่เป็นครั้งแรกของโลกกับการปฏิวัติวงการโฆษณา เนื่องจากว่าสามารถพิสูจน์ให้เห็นว่าป้ายโฆษณาดิจิทัลนี้มีความแม่นยำเพียงใด ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของจำนวนคนที่มองเห็นป้ายโฆษณานี้ เพราะการเห็นหนึ่งใบหน้าก็คือหนึ่งคนนั่นเองครับ และการโฆษณาที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับทั้งเพศและวัยของลูกค้า ก็จะทำให้เห็นผลคุ้มค่ากับเม็ดเงินโฆษณาที่ลูกค้าลงทุนไปครับ แต่เพื่อเป็นการป้องกันไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องละเมิดสิทธิส่วนบุคคล เพราะมีกล้องจับใบหน้าของผู้บริโภค บริษัท Amscreen บอกว่าเทคโนโลยีนี้จะไม่มีระบบจดจำภาพใบหน้าของลูกค้า บอกได้เพียงแค่ว่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย และอายุเท่าไหร่เท่านั้นครับ เพราะพื้นฐานของเทคโนโลยีนี้คือการจับใบหน้าไม่ใช่การจดจำใบหน้าแต่อย่างใดครับ
Technology, not facial recognition technology.
แม้จะถือว่าการโฆษณาลักษณะนี้มีประสิทธิภาพอย่างมากในการเข้าถึงใจของผู้บริโภคนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะได้รับผลตอบรับในเชิงบวกเท่านั้น ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากเลยในเรื่องของการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งในต่างประเทศครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลย แต่ถ้าหากว่ามองอีกมุมหนึ่ง การใช้ความคิดสร้างสรรค์ผนวกกับการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์ในเชิงธุรกิจนั้น ต้องยกนิ้วให้เขาจริงๆครับกลับมาเจาะลึกในความคิดในการทำธุรกิจอย่างชาญฉลาดได้ใหม่ กับผมบรรพฒนาเพิ่มสุขพร้อมกับทีมงานผ่านช่วง Business Intelligence วันนี้สวัสดีครับ